โยโยโยบ่าย3 โมงตรงเจอกันกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเหมือนเดิมครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100% วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือ LINE แอดของเราครับ @VIPKON ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ VIP ขอบคุณ SCC 777 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวไปที่เวลาตี 2ตรงครับลาลิกาสเปนนะครับเรอัลเบติสอันดับ 7 เปิดบ้านเจอกับกรานาดาอันดับ 9 เบติสมีอยู่ 51 แต้มนะครับเกมล่าสุดบุกเสมอบายาโดลิดมา 1-1 ครับสภาพทีมวันนี้ขาด 2 ตัวหลักคือนาบีเฟกีกับอาเซียเมนดี้ที่ติดโทษแบนนะครับที่เหลือแนวรับมีมาร์คบราต้าครับแนวรุกมีอันเดสกวาดาโดเซโกกานาเลสคัวกินนะครับข้างหน้าเป็นบอค่าอีเกเซียสเหมือนเดิมฝั่งของกรานาดาเนี่ยมี 45 แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับคาดิสมา 0-1 นะครับโรเบโตโซดาโดครับกองหน้าตัวเก่งติดโทษแบนนะครับตัวหลักจะมีมักซิมโกนาลองอันโตนิโอปุเอตัสพวกดาวินมาคิสหลุยซัวเรสนะครับยืนข้างหน้าเกมแรกที่เจอกันกรานาดาเปิดบ้านชนะ 2-0 นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้เบติสเหนือกว่าเบติสเนี่ยเสมอมา 6 เกมติดนะครับยังมีลุ้นไปยูโรปาลีกในขณะที่กรานาดานี่ฟอร์มช่วงหลังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่าเกมนี้เบติสก็ถือว่าไปขาดเยอะด้วยนะครับการขาดนาบิลเฟกีที่มีผลแน่นอนผมมองว่าเป็นเกมที่ใกล้เคียงสูสีครับแม้ว่าเบติสเล่นในบ้านแต่ไม่ง่ายครับเชียร์ไปที่กรานาดาดีกว่านะครับมาตรฐานถือว่าค่อนข้างสูงเหมือนกันครับเป็นลุยยุโรปแล้วด้วยซ้ำไปนะครับเกมแบบนี้มีโอกาสแบ่งแต้มนะครับซื้อ2มุมครับเชียร์ไปที่กรานาดาจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับให้เชียร์กรานาดาเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้นะครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย